สวัสดีทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคที่เข้าใจง่าย สามารถใช้เทรดได้ด้วยตัวเองนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube เอง หรือทางเพจ Forex เทรดง่ายสไตล์KunTAเองนะคะ ก็จะแนะนำขั้นตอนการเข้าออกออเดอร์โดยการดูแท่งเทียนหรือ Price Action นั่นเองสำหรับคนที่อยากเทรดอยากเปิดบัญชีก็แนะนำว่าให้เปิดบัญชีผ่านลิงก์ที่ส่งไว้ให้ในเพจ Forex เทรดง่ายสไตล์KunTA ก็จะแนะนำขั้นตอนการเปิดบัญชีให้แบบละเอียดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู Price Action กัน และก็แนะนำเทคนิคดีๆ ที่จะใช้ในการเทรดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ พาทุกคนมาดู Price Action หรือรูปแบบของแท่งเทียนนะคะ ที่เราจะใช้ในการเข้าออกออเดอร์นะคะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กราฟกันเลยนะ คู่ USD JPY นะคะ หรือ UJ นะ UJ หลังจากที่มีผลกระทบจากข่าวเชื้อไวรัสโคโรนานะ ส่งผลกระทบให้ USD อ่อนค่านะคะ กราฟได้ร่วงลงมาที่ราคานี้เลย 101.4 ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะ จากเนื้อเทียนไส้เทียนเนี่ย ราคาได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุดจุดนี้ นี่คือแท่งของวันจันทร์นะคะ ที่มีผลกระทบนะทำให้กราฟทะลุ breakout มาที่ราคา 101.4 101.23 แท่งวันจันทร์ต่อไปดูแท่งวันอังคารนะคะ แท่งวันอังคาร แท่งวันอังคารได้วิ่งลงมาต่ำสุดอยู่ที่ราคา 102.700 นะคะ ราคาได้ปรับตัวขึ้นแล้วเกิดสัญญาณ แท่งกลืนกินขาขึ้นแบบนี้ เรียกว่า bullish engulfing แท่งกลืนกินขาขึ้น ในวันอังคารนะคะ แล้วได้ขึ้นมาทำราคาไว้ที่ 105.913 นะคะ ราคาได้ปรับตัวขึ้น ในวันอังคาร สัญญาณการเข้าซื้อนั่นเองในวันอังคาร และมาดูแท่งวันพุธคือแท่งนี้ นี่คือแท่งของวันพุธ แต่ว่า USD อ่อนค่า เนื่องจากว่ามีผลกระทบจากข่าวเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่ และ Japan ก็ได้แข็งค่ากว่า ก็ยังคงกดคู่สกุลเงินหลักให้ร่วงลงอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นแท่งลังเลอยู่ ยังไม่ขึ้นในวันพุธ และนี่คือแท่งของวันพฤหัสบดีนะคะ แท่งโดจินี้ ราคาได้วิ่งลงมาต่ำสุดไว้เนื่องจากว่า Japan ยังคงแข็งค่านะคะ 103.175 เลยนะคะ ราคายังคงวิ่งลงมาอยู่ราคานี้อยู่ นี่คือแท่งวันพฤหัสบดีนะคะ และก็ยังไม่สามารถทะลุราคา 105.913 ไปได้ของทั้งแท่งตั้งแต่วันอังคารเนาะ และนี่คือแท่งของวันศุกร์ นี่คือแท่งของวันศุกร์นะคะ หลังจากที่ USD ได้แข็งค่าขึ้น และ Japan ได้อ่อนค่าลงในวันศุกร์นะคะ กราฟก็ได้ขึ้นมาทำราคาไว้ที่ 108.510 นะคะ ของราคาที่ได้เกิดการกลับตัวก่อนหน้า นี่คือคู่ USD JPY หรือ UJ นะคะ เมื่อเราดู Price Action แล้วมันเกิดขึ้นที่แนวรับที่เคยทำไว้แล้วมีการปรับตัวสูงขึ้นของราคานะคะ ขอดูกรอบเวลารายสัปดาห์ เมื่อเราดูกรอบเวลารายวันแล้ว เราย้อนมาดูกรอบเวลารายสัปดาห์นะคะ ว่าสัปดาห์ที่แล้วได้เกิดราคาสูงสุดต่ำสุดไว้ที่ราคาไหนบ้างนะคะ แท่งนี้จะเรียกว่าแท่งคู่มหาปลัย แท่งคู่ เนื้อเทียนสูงเท่ากัน สัญญาณการเข้าซื้อมากกว่าขายนะคะ หลังจากที่ได้ทำราคาไว้ต่ำสุดนะ ขอย้อนไปดูย่อกราฟดู นี่คือราคาที่ได้เคยทำต่ำสุดไว้นะคะ แล้วก็มีการกลับตัวของราคานะคะ จุดนี้คือจุดที่เป็นแนวรับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัว ขอบเวลารายสัปดาห์ของ UJ และขอย้อนไปดูสัญญาณที่เคยกลับตัวนะคะ เรียกว่าแท่งกลืนกินขาลงนะคะ Bearish Engulfing แท่งกลืนกินขาลง จุดนี้คือจุดที่เป็นแนวต้าน 111.600 เป็นราคาที่เคยเป็นแนวต้านแล้วมีสัญญาณการกลับตัวแท่งกลืนกินขาลงนี่นะคะ เคยเป็นแนวต้านที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แล้วกลับตัวด้วยราคานี้ มาดูกันว่า UJ นะคะ ถ้าทะลุราคา 108.5 ไปได้ มีโอกาสไปต่อที่ราคานี้เลยนะคะ แนวต้านที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาดูกรอบเวลารายเดือน กรอบเวลารายเดือนของ UJ ขอดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้ม จุดนี้ถือว่าเคยเป็นแนวโน้มขาลงที่เคยเกิดขึ้นนะคะ การปรับตัวของราคาปรับตัวลงเรื่อยๆ และขอดูจุดที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แนวโน้มขาขึ้น จากราคาที่เคยทำไว้ต่ำสุด มาเจอราคาที่เคยเกิดการกลับตัวคือราคานี้ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนี่คือจุดที่เป็นแนวต้าน หรือแนวโน้มขาลง ราคานี้ 1.116 นะคะ วิ่งมาชนเส้นแนวต้านที่เคยทำไว้ในอดีต แล้วไม่สามารถทะลุ breakout หรือกรอบราคานี้ไปได้ กราฟก็มีการกลับตัวลงมา และจุดนี้คือจุดที่เป็นแนวรับ ที่ได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุด แล้วก็มีการกลับตัวเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นแนวรับและแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรดู ว่ามันเป็นจุดที่เป็นแนวรับหรือเป็นแนวต้านนะคะ กรอบเวลารายเดือน กรอบเวลารายสัปดาห์ วิเคราะห์ก่อน การเข้าออเดอร์นะคะ วิเคราะห์ก่อน แล้วมาหาจุดที่สามารถทะลุ breakout ไปถึงแนวต้าน แล้วมาดูกันว่าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ ช่วงเวลาตอนเช้าตลาดเจแปนเปิดว่าเจแปนจะอ่อนค่าหรือแข็งค่านะคะ ถ้าเจแปนอ่อนค่า USD ก็จะมีแรงทำให้กราฟพุ่งขึ้นไปได้ แต่ถ้า JPY แข็งค่านะคะ ก็จะกดกราฟคู่สกุลเงิน USD ให้ร่วงลง แต่สัญญาณนี้บ่งบอกถึงผู้ซื้อมากกว่าผู้ขาย กรอบเวลารายวันและกรอบเวลารายสัปดาห์นะคะ แสดงให้เห็นถึงการเข้าซื้อมากกว่าขาย นี่นะคะ และดู 4 ชั่วโมงเป็นองค์ประกอบ นี่คือจุดที่เป็นแนวต้านราคาของแท่งวันศุกร์ จุดนี้คือจุดที่เป็นแนวรับนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นของราคา ปรับตัวสูงขึ้นของราคา เราสามารถตีเส้น trend line ก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็มีสัญญาณ price action เกิดขึ้นที่แนวโน้มนะคะ และจุดบนนี้คือจุดที่เป็นแนวโน้ม จุดที่เป็นแนวโน้มของราคานะคะ ถ้าราคาสามารถทะลุ ราคาเดิมของแท่งวันศุกร์ไปได้ ทะลุเส้นแนวโน้มขาลงนี้ไปได้ นี่คือราคาต่อไป แต่ถ้าไม่สามารถทะลุไปได้ก็จะมีการกลับตัว ลงมาหาแนวรับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ นี่คือกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะคะ ที่เราจะย้อนดู 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง จบแท่งนี้เรียกว่า Evening Star 3 แท่งคว่ำสัญญาณการเข้าออเดอร์ sell มีโอกาสที่กราฟจะร่วงลงมา นี่คือจุดที่เป็นแนวรับ ที่เคยทำไว้นะคะ นี่คือจุดที่เป็นแนวต้านราคาของวันศุกร์ และเราจะเทรดกรอบเวลาไหนก็เลือกเทรดในกรอบเวลาที่เล็กลงนะคะ นี่คือ M15 ตาจะชอบเข้าออเดอร์ที่ Time Frame หรือกรอบเวลา M15 นะคะ มันจะมีสัญญาณที่ชัด ถ้าในวัน จันทร์มันเหมาะกับการเข้าซื้อ เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นจุดที่เป็นแนวรับหรือไม่มีสัญญาณกลับตัว เหมาะกับการเข้าซื้อไหม เราก็จะได้เข้าซื้อจุดนั้น แล้วแนวต้าน มันมีสัญญาณเหมาะกับการเข้าออเดอร์ sell หรือไม่ที่แนวต้าน ถ้ามันมีสัญญาณกลับตัวแล้วไม่สามารถทะลุราคาไปได้กราฟมันก็จะร่วงลงนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงแนะนำเรื่อง price action เป็นหลัก เพราะมันจะสามารถเทรดได้ทุกกรอบเวลา โดยการที่เราตีเส้นแนวรับแนวต้านและรอดูจุดที่มีการทะลุกรอบราคาหรือทะลุ breakout นั่นเอง นี่คือการวิเคราะห์กราฟด้วย price action ของคู่ UJ นะคะ ต่อไปดูคู่EU นะคะ EU เป็นยังไง เดี๋ยวจะพามาดูกัน นี่คือ EU RUSD Time Frame Day นะคะ Time Frame Day แนวต้านที่เคยวิ่งมาทำไว้ในราคา 1.14870 แล้วมีสัญญาณการกลับตัว 3 แท่งคว่ำนี้เรียกว่า Evening Star สัญญาณการเข้าออเดอร์ sell นะคะ 3 แท่งคว่ำนี้ 3 แท่งคว่ำนี้เรียกว่า Evening Star ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ สัญญาณนี้เกิดขึ้นที่แนวต้าน และเป็นแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ก็ดูจากกรอบเวลารายสัปดาห์นะคะ ตีเส้นไว้ได้เลย ตีเส้น trend line ราคาที่เคยทำไว้สูงสุดลงมาต่ำสุด และมีการกลับตัวเรียกว่าแนวโน้มขาลง downtrend กรอบเวลารายเดือน ก็จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่ายังคงเป็น downtrend นะคะ สัญญาณแนวโน้มขาลง มีสัญญาณเกิดขึ้นที่แนวโน้มขาลงหรือไม่ และเป็นจุดที่เป็นแนวต้านที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ นี่คือตีเส้นแล้วย้อนไปดูนะ สัญญาณการกลับตัวมันเป็นยังไง อยู่ที่แนวโน้มขาลง เป็นแนวต้านแบบไหนนะคะ นี่คือเป็นเทคนิคที่เราสามารถดูได้ฝึกดูได้ด้วยตัวเองนะคะ เราจะเข้าออกจุดไหน จุดตัดขาดทุนตรงไหน นี่คือราคาที่กราฟเคยวิ่งมาทำไว้แล้วเกิดการกลับตัวที่แนวโน้มขาลงนะคะ ต่อไปเรามาดูราคา ราคานี้แท่งนี้เป็นของเดือนมีนานะคะ ของเดือนกุมภาได้มาทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1.07876 นะคะ ของเดือนกุมภาแท่งนี้ของ EU นะคะ เดือนกุมภาทะลุกรอบราคาที่เคยทำไว้ในอดีต แล้วก็แนวรับถัดไปที่เคยทำไว้ต่ำสุด 1.04114 นะคะ นี่คือคู่สกุลเงิน EUR USD กรอบเวลารายเดือน สัญญาณเกิดที่แนวโน้มขาลงและมีการกลับตัวลงของราคาหลังจากที่ได้ขึ้นมาทำไว้ 1.14870 เป็นแนวต้านที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ กรอบราคานี้ รายสัปดาห์ สัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้วิ่งมาทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1.105 1.106 ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีการทะลุ ราคานี้ไปได้ นี่คือราคาถัดไป แนวรับถัดไปที่ EU จะลงมาต่อได้นะคะ นี่คือราคาของวันศุกร์นะ ที่ทำไว้ต่ำสุด นี่คือแท่งราคาของวันศุกร์กรอบเวลา Time Frame Day จุดนี้เคยเป็นจุดที่เป็นแนวต้าน ที่ได้วิ่งมาทำไว้แล้วกลับตัวนะคะ จุดนี้ราคานี้ นี่คือการวิเคราะห์ของคู่ EU นะคะ H4 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง นี่คือจุดที่เป็นแนวรับ นี่คือจุดที่เป็นแนวต้าน ตีเส้น trend line ราคาต่ำสุด ไปหาราคาที่สูงสุดนะคะ ตีเส้น trend line ราคาแนวต้านลงมาหาราคาต่ำสุด รอดูการทะลุกรอบของราคา ถ้าทะลุกรอบราคานี้ไปได้ มันก็จะวิ่งไปหาราคารับราคาเดิมที่เคยทำไว้ต่ำสุด และราคาที่ได้ทำไว้สูงสุดของวันศุกร์นี่คือราคานี้นะคะ ช่วงเวลาที่ตลาดยูโรเปิดบ่าย 2เนาะก็จะมีการปรับตัวขึ้นไปทำวอลลุ่มทำราคา มีข่าวทำให้มีการพุ่งขึ้นของกราฟ พอหมดฤทธิ์ข่าวแล้วก็บวกกับแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงอยู่กราฟก็มีการกลับตัวลงมาแบบนี้ นี่คือราคาสูงสุดของวันศุกร์ 1.1210 4 ชั่วโมง นี่คือราคานี้1 ชั่วโมงมีสัญญาณการกลับตัวที่แนวรับนะคะ นี่คือแนวโน้มขาลงก็มาดูกันว่า วันจันทร์นี้ EU ถ้าไปชนเส้นแนวโน้มขาลง หรือราคาของแท่งวันศุกร์ที่วิ่งไปทำไว้สูงสุด แล้วมีการสัญญาณกลับตัว แล้วก็มาดูกันว่าจะทะลุกรอบราคาเดิมได้หรือไม่ นี่คือการดู price action อันดับแรกนะ price action อันดับแรก แล้วก็ดูแนวรับแนวต้าน ดูแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง ที่สัญญาณที่ไปเกิดนะคะ แล้วเราจะเข้ากรอบเวลาไหน หาในราคาที่ดีที่สุดในกรอบเวลาที่เล็กลงไม่ว่าจะเป็น M5 หรือ M15 นะคะ นี่คือเทคนิคที่ใช้นะ เราก็นำไปลองใช้หรือปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะ เทคนิคต่างๆนะ เราฟังแล้วเราไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ อันนี้คือคู่ EU นะ ต่อไปคู่ GU นะคะ ก็จะดูคู่ที่นิยมเทรดกันนะคะ หลังจากนั้น Price Action เราเทรดได้ทุกคู่นะคะ เทรดได้ทุกคู่สกุลเงินเมื่อเจอ Price Action นั่นเอง ใช้เทคนิคแบบนี้ได้เลย ต่อไปคู่ GU นะคะ GU ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าแนวต้านที่เคยทำไว้สูงสุด จุดนี้ แล้วก็มีการปรับตัวของราคาต่ำลงเรื่อยๆ โดยเกิดสัญญาณการกลับตัวแบบนี้นะคะ นี่คือสัญญาณกลับตัวนะคะ ราคาที่วิ่งมาทำไว้สูงสุด 1.31898 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวแบบนี้ ย้อนไปดูในอดีตได้นะคะ แล้วก็หาแนวรับที่ได้เคยทำไว้ต่ำสุด 1.2200 1.19841 นี่คือราคาต่ำสุดของ GU กรอบเวลา Time Frame Day Time Frame Week มองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาลง กรอบเวลารายเดือนนะคะ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะคะของ GU กราฟได้วิ่งมาชนเส้นแนวโน้มขาลงก็จะเกิดการกลับตัว เกิดสัญญาณกลับตัวในรูปแบบของ Price Action นั่นเองนะคะ อันนี้คือแท่งราคาสูงสุดของเดือนมีนานะคะ แล้วก็เดือนกุมภามกรา มีสัญญาณการกลับตัวและราคาที่เคยทำไว้ต่ำสุด จุดนี้เรียกว่าแนวรับนะคะ Support แนวรับ ราคานี้แล้วมีสัญญาณการกลับตัวแท่งโดจิ แล้วก็มีแท่งสีเขียวยืนยัน แท่งตรงกลางนะคะ จะเป็นแท่งเล็กๆ 2 แท่ง 3 แท่ง แล้วก็มีแท่งนี้ยืนยัน จะเรียกว่า Tower Bottom สัญญาณการเข้าซื้อก็ว่าได้นะคะ สัญญาณการเข้าซื้อ Tower Bottom 3 แท่งคว่ำแบบนี้เรียกว่า Evening Star สัญญาณการเข้า Order Sell นะคะ กรอบเวลารายเดือน กรอบเวลารายสัปดาห์ จบแท่งนี้สัปดาห์นี้เรียกว่า Bearish Engulfing แท่งกลืนกินขาลงนะคะ แท่งกลืนกินขาลง ราคาล่าสุดที่ทำไว้วันศุกร์ 1.22793 นี่คือราคาต่ำสุดจุดที่เป็นแนวรับนะคะ และเคยสัญญาณกลับตัวเคยเกิดขึ้นในอดีตอยู่ที่ราคา 1.22077007 นะคะ นี่คือสัญญาณกลับตัว แสดงให้เห็นว่ากราฟไม่สามารถร่วงไปต่อก็มีสัญญาณกลับตัว 3 แท่งแบบนี้เรียกว่า Morning Star สัญญาณการเข้าซื้อ แท่งคู่แบบนี้สัญญาณการเข้าซื้อนะคะ นี่คือสัญญาณการเข้าซื้อ นี่คือสัญญาณการเข้าขายนะคะ แท่งกลืนกินขาลง Bearish Engulfing อยู่ที่แนวโน้มขาลงและแนวต้านที่แข็งนะคะ จุดที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ ได้ทุกกรอบเวลา เรามาดูกันว่า GU จะสามารถทะลุ Breakout ราคานี้ไปได้หรือไม่ หรือว่าจะมีสัญญาณการกลับตัวเพื่อไปหาแนวต้านเดิมนะคะ นี่คือ GU นี่คือองค์ประกอบหรือว่าเทคนิคที่เราใช้นะคะ โดยการดูแท่งเทียน แล้วก็จะเทรดกรอบเวลาไหนก็โดยการดูกรอบเวลาที่เล็กลงเป็นองค์ประกอบ หาในราคาที่ดีที่สุดในการเข้าออเดอร์โดยดูกรอบเวลาที่เล็กลงนะคะ แล้วก็หาแนวรับแนวต้านไว้ให้เรียบร้อย ดูจุดที่มีการทะลุ breakout ของราคาเป็นองค์ประกอบ ถ้าทะลุ breakout กรอบราคาที่เป็นแนวรับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตไปได้ แสดงว่าจะมีการร่วงไปต่อ ถ้ามีการทะลุ breakout ของกรอบราคาที่ทำไว้สูงสุดหรือแนวต้านไปได้ กรอบเวลา breakout แนวต้าน แสดงว่ากราฟจะพุ่งขึ้นไปต่อหาแนวต้านถัดไปนะคะ นี่คือเทคนิคที่เราจะใช้ดูในการเข้าออเดอร์นะ เดี๋ยววันจันทร์ก็จะมาวิเคราะห์ ก่อนการเข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝึกเทรดฝึกวิเคราะห์แบบนี้นะคะ ใช้เวลาไม่มากในแต่ละคู่ เพื่อเป็นการยืนยันก่อนการเข้าออเดอร์นะคะ ถ้าเราฝึกแบบนี้เราจะสามารถเข้าเทรดได้ด้วยตัวเอง โดยการดู price action ให้เป็น ดูแนวรับแนวต้านแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงนะคะ จุดที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฝึกเทรดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ